สถานการณ์น้ำฝนตกน้ำหลากในหลายพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมครับสิ่งที่มันเป็นอันตรายก็คือบุตรหลานของเรานอกจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับบุตรหลานของเราก็ต้องดูแลให้ดีล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับเกิดเหตุระทึกขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเด็กชายเด็กหญิงไปเล่นน้ำกัน แล้วมันเป็นช่วงที่น้ำหลากช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเกิดพลัดตกฝายครับแล้วไหลไปกับน้ำ แล้วน้ำนี่เชี่ยวพอสมควรนะครับยังเคราะห์ดีครับที่ถูกพัดไปลอยไปติดกับต้นไม้นะครับ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดครับ
ปลอดภัยแล้วหนึ่งคนนะครับ อีกหนึ่งคนก็ปลอดภัยแล้วครับ แต่ยังไม่สามารถที่จะมาได้ นะครับ เดี๋ยวขึ้นทางผู้ใดบ่ครับ คนนั้นขึ้นทางผู้ใดบ่ บ่ได้บ่ ต้องใส่เรือบ่
น่ากลัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองญาติญาติชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
โอ้ใจไม่ดีฮะ
ดูกระแสน้ำสิครับ
ใจไม่ดีครับมาทราบว่าลูกๆหลานๆนี่ถูกน้ำพัดไป แต่พอได้ยินคำว่าปลอดภัยดีทั้งคู่เนี่ยแหม่ใจชื้นฮะ นี่คลิปขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายอายุ13ปีและเด็กหญิงอายุ12ปีถูกน้ำพัดไปติดกับต้นไผ่อยู่ริมลำห้วยนะครับทั้งสองเขาก็เลยเกาะเอาไว้ได้
นะครับเดี๋ยว
โดยเด็กผู้หญิงเนี่ยไปเกาะกับต้นไผ่ที่อยู่ริมลำห้วยส่วนเด็กชายเนี่ยพัดไปติดกับกอกกคุณผู้ชมครับห่างจากกัน2จุดเนี่ยประมาณสัก50เมตรนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็อาสาผูกแกลลอนลุยน้ำเข้าไปครับเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงโดยมีชาวบ้านเนี่ยคอยดึงเชือกเอาไว้ส่วนเด็กชายเจ้าหน้าที่ก็ต้องพายเรือเข้าไปครับก่อนที่จะพากันไต่เชือกขึ้นฝั่งท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้านที่มารอลุ้นกันจำนวนมากครับ แล้วสภาพพื้นที่และกระแสน้ำคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองคนนี่โชคดี เคราะห์ดีโชคดีครับ เจ้าหน้าที่ยังฝากเตือนไปยังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยฝนตกฮะ ฝนตกน้ำหลากไหลแรงน้ำเชี่ยวหลายพื้นที่ดูแลบุตรหลานกันอย่างใกล้ชิดหน่อยช่วงนี้ อย่าได้อนุญาตให้ไปเล่นน้ำกันตามลำพังเลย
อืม
อย่าไปเลย
ค่ะ
ขนาดผู้ใหญ่นี่ยังลำบากเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าน้ำมันไหลมาทีหลากมาทีนี่แรงคนนะสู้ไม่ว่าสู้ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ต้านไม่อยู่นะฮะต้องระมัดระวัง
แล้วพอไหลไปทีนึงเนี่ยกว่าจะรู้อีกทีไม่รู้เลยว่าชะตากรรมเป็นยังไงนะครับต้องระมัดระวังดีๆไปดูกันต่อครับน้ำท่วมที่หล่มเก่าเพชรบูรณ์ครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับระดับน้ำเริ่มจะลดลงแล้วนะครับแต่ว่ามันไหลไปท่วม4ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักครับแล้วก็อีก11หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวที่อำเภอหล่มสักนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรอบที่3แล้วนะครับก็ส่งผลให้ถนนภายในเขตเทศบาลหลายสายเนี่ยน้ำท่วมขังรถเล็กสัญจรลำบากเลยทีเดียวครับ โรงเรียนหลายแห่งต้องปิดกิจการปิดทำการไปก่อนนะครับส่วนวัดวาอารามก็น้ำท่วมขังอยู่ภายในวัดเนี่ยแหละครับพระออกบิณฑบาตไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ชาวบ้านบอกเลยครับว่าน้ำท่วมปีนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าบ้านเรือนเนี่ยปลูกติดกับแม่น้ำป่าสักนี่แหละแต่ก็ไม่มีพนังกั้นน้ำเหมือนกับชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลซึ่งทางปภ.จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งลงไปให้ความช่วยเหลือเนี่ยฮะยากลำบากกันแบบนี้ครับปีนี้โอ้โหน้ำมาเยอะจริงๆครับ
เอาน้ำมาแล้วเนี่ยเรื่องสัตว์อันตรายก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้น้ำหลากเราเจอ จระเข้เนี่ย หลายพื้นที่เหมือนกันนะ
อ๋อ
มีข่าวออกมาแทบจะรายวันเหมือนกันนี่ล่าสุดที่อยุธยาครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลวัดตูมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับชาวบ้านหวาดผวาคุณผู้ชมครับมีคนไปพบจระเข้ขนาดใหญ่อยู่ในคลองขวดครับ เนี่ยฮะคลองนี้เป็นคลองเชื่อมต่อกับแม่น้ำฮะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
แม่น้ำลพบุรีอีกด้านหนึ่งก็แม่น้ำป่าสัก ชาวบ้านไปเห็นจระเข้ตัวนี้เนี่ยชาวบ้านที่เห็นคนแรกเนี่ยบอกว่าระหว่างพายเรือไปเก็บลอบดักปลาในคลองครับ
อืม
ครับ
ไปหาปลาเห็นจระเข้ขนาดใหญ่ลอยมาใกล้ลำเรือรีบพายกลับเข้าฝั่งเลยครับโอ้โห
ค่ะโอ้โฮ
จังหวะนั้นไม่คิดชีวิตอ่ะ
โอ้
นี่ถ้าทางมันจะเท่ากับเรือแล้วนะ
โอ
ตัวเนี้ย้ตัวเขื่องเหมือนกันนะฮะ
จ้ำสุดชีวิตเหมือนกันนะไม่ไหวนะเออ
ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากครับรีบพายเรือกลับเข้าฝั่งแล้วก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ครับขณะที่กำนันตำบลวัดตูมก็เข้ามาตรวจสอบก็พบว่าจระเข้ตัวนี้ความยาว2
ค่ะ
เมตรได้ครับ
โอ้โฮ
แล้วมันหลุดมาจากไหนฮะ
ของเอาเป็นของชาวบ้าน
เอ้าเหรอ
อ้อ
เป็นของชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงนี่แหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าเลี้ยงจระเข้ตัวนี้เอาไว้ตั้งแต่เล็กๆจับมาได้ช่วงน้ำท่วมเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เลี้ยงเอาไว้ในโอ่งน้ำขนาดใหญ่ครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยแม่
ค่ะ
ลืมปิดน้ำที่เติมลงไปในโอ่ง
อา
อ๋อ
ทำให้จระเข้มันกระโดดออกมาจากโอ่งได้
อ๋อ
แล้วมันก็ไปตามแหล่งน้ำลงไปอยู่ในคลองขวดนี่แหละครับ โอ้ต้องระมัดระวังเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นผู้เลี้ยงเป็นเจ้าของแล้วเลี้ยงสัตว์ที่มันอาจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นได้เนี่ย
อืม
ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเจ้าหน้าที่ประมงอยุธยาก็เดินทางมาตรวจสอบด้วยครับแล้วก็วางแผนใช้อวนใช้ตาข่ายตีวงล้อมจระเข้เพื่อจับจระเข้ตัวนี้ครับต้องเร่งจับจระเข้ตัวนี้ให้ได้โดยเร็วครับเนื่องจากว่าถ้าหากว่าหลังจากนี้ระดับน้ำมันเพิ่มสูงไปกว่านี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมา ก็คือเจ้าตัวเนี้ย มันจะไปได้ทุกที่แล้วนะ
สัตว์ที่มากับน้ำแล้วตัวใหญ่เชียว
เออ
จากที่มันอยู่ในคลองอ่ะจาก
นะ เออ
อย่า
ที่มันอยู่ในคลองถ้าน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้าน
ครับ
ค่ะ
มันก็ไปตามบ้านคนได้
นี่อยากเห็นโอ่งเลยนะว่าโอ่งใหญ่ขนาดไหนจระเข้ตัวเมื่อคือมา2
อืม
เมตรกว่าขนาดนี้นะฮะ
ครับ
โอ้โห
ล่าสุดโอ่งคงจะเล็กไปแล้วล่ะจระเข้เลยบอกขออยู่ในคลองดีกว่าโอ่งไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ในโอ่งแล้ว